อ้าว EP ที่แล้วนะคะ เราทำรูปปลาไว้ เดี๋ยวตัดแต่งให้สวยงามก่อนเนาะ
แม่จ๋า หนูเอากระปุกทรายมาฝังในนี้ดีไหม
ค่ะแล้วแต่เลย วันนี้แม่เล่นแป้งโดส่วนน้องเมลเขาก็ เล่นทรายนะคะทรายสีม่วงสับฉับฉับฉับ เดี๋ยวให้ดูน้องเมลก่อนเนาะ น้องเมลกำลังเล่นทรายวิทยาศาสตร์
จับจับจับ
มันเหมือนสิ่งมีชีวิตยังไงไม่รู้เนาะมันหยุบหยับหยุบหยับ
ใช่
ซูมไปใกล้ๆสิ
นี่เราจะเอาอันนี้มาปั้นเป็นลูกกลม
ค่ะ
เป็นขวดของแป้งดูนะคะ เมื่อวานนี่แวะเข้าตลาด ซื้ออย่างแรกมาก่อนคือแป้งโดทราย นี่ได้กลมแต่มันไม่ได้กลมเท่าไหร่ เอาใส่เข้าใส่ แล้วเราก็เขย่า เอาให้หมด ยังไม่รู้ว่าเขย่าหมดมันจะ นี่หรือเปล่า แต่ต้องมาดู
ตั้งใส่ในนี้สิคะจะได้ไม่หก ตั้งกระบอกอะค่ะ
ว้าย
ใส่เต็ม
เดี๋ยวเรามาดูแป้งโดกันก่อนเลยไป น้องๆไปดูแป้งโดก่อนแม่
อันนี้ก็ จับใส่ใส่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ